โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมทางนะครับ YouTube Garena Free Fire นะครับผมได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับท่าทางฟรีๆนะครับเป็นของรางวัลแรงนั่นเองนะครับได้รับท่าทางฟรีๆเลยนะครับใครอยากได้ท่าทางฟรีอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมใหม่เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวพร้อมกิจกรรมสายฟรีเพียบนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพี่พาไปกดรับของฟรีกันก่อนนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรม World Series นะครับกิจกรรม Login นั่นเองนะครับนี่กดเข้าไปมันก็จะมีรางวัล login นะครับเป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไงอย่างสวยดูเอฟเฟกต์เลยโอ้ยเอาจัดนะครับผมไปกดรับไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับอ่ะกดตกลงไปครับผมรับเรียบร้อยแล้วก็ทางด้านกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยก็ชุดผู้หญิงตอนนี้สามารถแลกได้แล้วนะครับนี่เลยนะครับตามที่พี่บอกไปครับผมชุดผู้หญิงใช้หนึ่งร้อยสิบโทเค็นนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับไม่รู้ว่าตั๋วตรงนี้จะยังบั๊กอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองกดรับดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอแลกชุดไปก่อนละกัน ไปเรียบร้อยส่วนหัวแล้วก็กางเกงนะครับผมไป เรียบร้อยแล้วก็เสื้อ อ่าเสื้อแล้วก็ อ่ารองเท้าครับผมนี่เรียบร้อยครบเซตนะครับครบเซตตอนนี้ก็จะเหลือตั๋ว นะครับเหลือตั๋วเหลือตั๋วเหลือตั๋วอ่ะโอเคจัดตั๋วไปเลยตั๋ว อีโว ครับผมจำกัดแค่ห้าครั้งนะห้าอันนะจำกัดแค่ห้าอันครับผม ครั้งละสิบโทเค็นอ่าเรียบร้อยได้ตั๋วไปแล้วแล้วก็เอาตั๋วนี้ด้วย อ่าตั๋วนี้ด้วย โอเคจำกัดเราก็แลกไปให้มันให้มันครบให้มันคุ้มนะครับผมของฟรีเราต้องจัดให้เต็มนะครับผม ของฟรีต้องจัดให้เต็มพอปะเนี่ย พอปะพอปะ อีกห้าอันอีกห้าอันพอไหมน่าจะพอดีนะน่าจะพอดีนะอ่าโอเคอันนี้ก็จะเหลือเป็นอันนี้ อ่านคู่หูอ่านคู่หูฝั่งนี้ไม่จำกัดนะเห็นปะเนี่ยอันนี้จำกัดไหมแต่อันนี้ไม่จำกัดนี่นะ <laughs> ก็แรกๆไปแต่ครับผมของฟรี แลกไปยาวไปเอาให้หมดอ่าโอเคหมดละ นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูตั๋วทีนี้ตั๋วหายบั๊กหรือยังอ่าหลายคนสงสัยกันมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตั๋วตั๋วตั๋ว อีโว ตั๋ว อีโว มีเก้าอันนะกดใช้ไปเลยได้ปะ ได้ปะมาลุ้นกันได้ปะได้ปะ โอ้โห <laughs> gm แจกแต่ใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้พี่มีเก้าใบเลยนะเนี่ยไอ้ที่จำกัดเวลาเนี่ยเก้าใบแล้วจะหมดเวลาแล้วนะ <laughs> ประเด็นนะ <laughs> หลายคนบ่นกันนะครับสำหรับตั๋ว อีโว นะครับเนี่ยเออถึงวันที่สามสิบ นะครับสามสิบเดือนหน้าปะเออโอ้โห <laughs> บั๊กโคตรนานอ่ะเนี่ยบั๊กโคตรนานเดี๋ยวพี่พามาดูกระเป๋ากันดีกว่า กระเป๋าเป็นแบบไหนนะครับนี่เลเวลหนึ่งโอ้โหเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอะ <laughs> เลเวลสองอ่าเริ่มยาวขึ้นมาหน่อยเลเวลสามก็มีเอฟเฟกต์นะครับโอ้โหอย่างเท่ very good นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับของฟรีแล้วส่วนชุดผู้หญิงก็อ่ะเดี๋ยวค่อยมาใส่ให้ดูละกันเนาะนะครับทีนี้มันมีกิจกรรมหนึ่งเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะครับนี่ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมใครได้กี่เปอร์เซ็นต์นะเรามาดูกันรหัสพี่เนี่ยรหัสหลักพี่เนี่ยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไป อ่ามาลุ้นกัน อ่าสามสองหนึ่งหยุด โอ้โหเฮ้ยได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะได้เยอะอยู่นะเออได้เยอะอยู่นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้ชายนะถ้าเรากดสลับไปเนาะทีนี้วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับผมให้ให้เราเนี่ยซื้อของให้ครบนะครับตามราคาที่เขาบอกเห็นไหมถึงหกร้อยเพชรเราจะสามารถซื้อชุดนะครับชุดผู้หญิงตัวเนี้ยในราคาสี่ร้อยหกสิบสี่เพชรจากราคาเต็มนะครับสี่เอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับก็แล้วแล้วก็มีนี้ด้วยนี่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  อ่าโอ้โหจากสี่ร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเพชรโคตรถูกนะครับบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับเดี๋ยวพี่ขอซื้อเอาอะไรไว้ดีวะมีบัตรเอ้ยมีบัตรมีบัตรอันนี้ เท่าไหร่สามสิบเอ็ดเพชรเอ้ยเอาไว้ดีกว่า เอาไว้ดีกว่าเอาไว้ดีกว่าเอากี่ใบดีเอาสามใบพออ่าเห็นไหมยอดมันจะขึ้นข้างบนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้พี่ใช้ไปเก้าสิบสามเพชรใช่ไหมคือถ้าครบหกร้อยเพชรเนี่ยเราจะสามารถซื้อชุดผู้หญิงนะครับชุดเนี้ยนะครับผมในราคาสี่ร้อยหกสิบสี่เพชรได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ กิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูสำหรับกิจกรรมที่หลุดออกมาทาง YouTube หลักเลย YouTube หลัก Free Fire เลยนะครับนี่นะครับผมพี่พามาดูนี่เลยนะครับตอนนี้มีอัปเดตนะครับอัปเดตในส่วน patch ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นของรางวัล rank กันเองนะครับอันนี้ช่องจริงนะนี่ Garena Free Fire ลาตินนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนเซิร์ฟนอกเนาะส่วนเซิร์ฟไทยก็เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่อัปเดตเข้าในส่วน YouTube หรือว่าแฟนเพจนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตตามหลังมานั่นแหละนะครับแต่เซิร์ฟนอกเขาลงไปที่เรียบร้อยแล้วพี่ก็จะพามาดูนะครับนี่นะครับเราไปดูแบบช้าๆเลยก็จะเข้ามาตรงนี้เห็นนะนี่ของรางวัล rank นั่นเองนะครับนี่ก็จะมีสังเกตตรงนี้เห็นไหมเนี่ย rank master อันนี้ก็จะเป็นรางวัล rank เลยนะครับมี skin ปืนถาวรด้วย rank Gold สามนะครับ และที่สำคัญนะครับอันนี้ rank สี่ วี สี่ นะของรางวัล rank ซี เอส นะครับก็คือเป็น rank สี่ วี สี่ นะครับ rank master ได้อะไรครับผมนี่ได้ท่าทางอย่างเท่อย่างจ้าบ very good ดูของจริงครับผมโอ้โหเอาจัด rank สี่ วี สี่ แจกหนักแจกเต็มครับดูนี่เนี่ยเห็นเมาส์พี่ปะเนี่ย อ่ามี skin ปืนกอซ่าเจ็ดวันด้วยสามสิบวันด้วยส่วนท่าทางนะจะถาวรนะเนี่ยดู อ่านะครับแล้วก็ท่าทางเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่พามาดูท่าทางจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้ rank แดงนะครับอันนี้เป็น rank Grand ปะ rank Grand Master นะครับผมอันนี้เป็น rank ใหญ่หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะนะครับส่วน skin ปืนก็จะเป็น ทางด้านของ rank นะครับ rank Gold สามนะครับ rank Gold สามเราจะได้ skin ปืนถาวรอันนี้มีทุก season นะครับมีทุก patch เวลาอัปเดต patch ใหม่เนี่ยจะแจก skin ปืนถาวรเป็น skin ปืนทองนะครับ damage ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับพอแบบไปวัดไปวานะครับผมประมาณนั้นนะครับผมก็จะเป็นปืน เอ็ม สิบสี่ สีทองนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับของฟรีท่าทางนะทีนี้หลายคนก็สงสัยหน้าตากิจกรรมเป็นแบบไหนมันจะอยู่ในส่วนเดี๋ยวพี่เปิด Free Fire Advance ให้ดูนะครับผมนี่เลย Free Fire Advance มาแล้วนี่เลยยังไม่ปิดให้เล่นนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่อันนี้ Free Fire Advance นะนะครับมันก็จะบอกของรางวัล rank ตามนี้เลยเห็นปะเนี่ยนะครับนี่เห็นปะอันนี้ยังไม่อัปเดตมันเป็นของมันเป็นเหรียญ rank อยู่นะครับนี่เป็นโทเค็น rank อยู่นะครับพี่ไม่แน่ใจว่าจะรับตรงนี้ได้เลยหรือเปล่าเหมือนในในวิดีโอหรือเปล่าหรือว่าจะมีให้แลกอ่า item นะครับตรงนี้เนี่ยเห็นปะนะครับแล้วก็นำโทเค็นมาแลกนะครับโทเค็น rank อ่ะมาแลกของรางวัลท่าทางประมาณนั้นนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับที่ท่าทางเนี่ยเห็นเมื่อกี้มันอยู่ในส่วน อันอ่าโหมดจัดลำดับ สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับนี่ก็จะมีให้เลือกแบบนี้เลยเห็นปะของรางวัลมีอัปเดตแบบใหม่นั่นเองนะครับผมผมก็ จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับท่าทางฟรีนะครับตอนนี้ก็คือ ทางอ่า Garena Free Fire ได้ออกมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ฟรีแน่นอนนะครับตามวิดีโอเลยนะครับย้ำว่าตามวิดีโอเลยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับอยากให้อะไรกลับมาอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับช่วงนี้วิวก็จะ drop หน่อยเพราะว่าน้องๆเรียนกันพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ลงคลิปทุกวันนะครับไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับว่าพี่ไม่ลงคลิปพี่ลงคลิปทุกวันนะครับกิจกรรมมีทุกวันแน่นอนนะไว้เจอกันที่หน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ